จากวันที่ 5 ขยับมาเป็นวันที่ 6 กันยา ทั้งสังคมทั้งนักข่าวเขาก็คาใจ จะหาเงิน 5.6 แสนล้านบาท มาแจกตามนโยบายเงินดิจิตอล 10,000 บาททั่วหน้า
10,000 บาท อายุ 16 ปี
จากไหนจากไหน ไปฟังไหม
อ่ะงั้นลองไปฟังดูแล้วกัน
ว่าเลขานายก
ตอบอย่างไร
หรือนายกน้อยหมอมิ้งตอบอย่างไร
เชิญค่ะ
แหล่งเงินที่เอามาทำดิจิตอลชัดเจน พอจำแนกได้
ผมว่าในเรื่องนั้นนี่คณะครับทำงานอยู่นะครับ แล้วก็ผมว่าเดี๋ยวไปดูกันในรายละเอียดในวันที่ออกมาต้องวันที่ออกมาพร้อม
และแหล่งเงินจะตอบคำถามในสภายังไงฮะดิจิตอลวอลเล็ต
ขณะนี้เตรียมไว้หมดแล้วนะครับ ยังไม่เขาคิดว่าเดี๋ยวข้อปรึกษาหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดครับ
แต่ยังเปิดไม่ได้เหรอฮะตอน
ไม่ควรฮะเดี๋ยวไม่ใช่ฮะผมว่าบางทีเนี่ย ครึ่งครึ่งกลางๆแล้วเนี่ยไปวิจารณ์กัน ผมว่าเราทำให้สำเร็จได้แน่นอนครับ แล้วก็พร้อมเมื่อไหร่เราบอกประชาชนวิธีปฏิบัติต่างๆครับ
โอเค นักข่าวจี้ถามเรื่องแหล่งเงินที่จะใช้ ในโครงการเงินดิจิทัล 10,000 บาททั่วหน้า
จะเอามาจากไหนบ้าง
คำตอบของนายกน้อยเลขานายกก็คือ แหล่งเงิน คณะทำงานกำลังทำงานอยู่ จี้ถามอีกที เตรียมไว้หมดแล้ว จี้ถามอีกที
รอแถลงทีเดียว ทุกประเด็น
พร้อมเมื่อไหร่เราจะบอกกับประชาชนถึงวิธีปฏิบัติทั้งหมดโอเคดังนั้นด้วยความเคารพ 11 กันยา ถ้าตอบกันอย่างนี้นะ ระหว่างการแถลงนโยบาย 11 กันยา ในที่ประชุมรัฐสภาทั้งสวและทั้งพรรคก้าวไกล
ถามกันแน่นอน
กระซวกแน่
ถามแน่นอน
ถ้าวันแถลงนโยบาย
ยังไม่ชัด
ยังอ้ำอึ้งยังไม่ชัดยังกำลังทำงานอยู่พร้อมเมื่อไหร่ แล้วจะบอกถึงวิธีปฏิบัติรับรองโดนกระซวกเลือดสาดแน่ๆบอกได้เลย
ใช่วันที่ 11ต้องพร้อมแล้วนะวันที่11บอกแบบนี้ไม่ได้แล้ววันที่ 11ต้องมีแผนนะ
บอกได้เลย บอกได้เลย บอกได้เลย
ต้องมีดีเทลรายละเอียดไส้ในนะไม่งั้นเจอแน่นอนหมายถึง
เจอแง่แง่เจอแง่แง่
<laughs> ก้าวไกลและสว
เจอแง่แง่ด้วยความเคารพก็เพราะว่าทางพรรคก้าวไกลเขาเงื้อดาบเขารับดาบรอเลยนะ
ค่ะ ขู่ไว้ละ